อันนี้รู้ไว้ แล้วยิ่งตอนนี้นะไอ้พวกที่มันเก่งอ่ะไอ้พวกที่มันมีฝีมือเก่งกาจไอ้พวกจอมยุทธพวกนั้นอ่ะเจ้าอ้วนเตี้ยอ้วนใหญ่นะเจ้าอ้วนเตี้ยเจ้าอ้วนใหญ่ไอ้พวกนั้นไอ้พวกระดับฝีมือนะพวกจอมยุทธพวกนั้นที่มันเอาข้าที่ไปเข้าจองจำได้นะรับรองว่าถ้ามันเล่นกับเจ้านี่เจ้าตุ้ยนะอย่าไปต่อกรกับพวกมันนะขอบอกนะขอเตือนช่างเบิร์ดหวัดดีค่ะด้วยความหวังดี อย่าไปต่อกรกับเขาเพราะว่าอันนี้พวกนี้พิษสงเขาร้ายกาจนะไม่ใช่อานิสงส์นะพิษสงมันร้ายกาจมากข้าโดนไป4 ยกนะถึงลงนะเองน่ะจะตายตั้งแต่ยกแรกแหละจะเตือนไว้นะเองยกแรกเองก็ตาย อีกุลาอีดำแจ๊อีกล้วยนะอีเหลี่ยมดาวอังคารเนี่ยนะเจอไป4 ยกนะเจอไป4 รอบนะถึงได้เอาลงได้นะแต่เองนี่ตุยตั้งแต่รอบแรกแล้วไอ้หนู นะแล้วอย่ามาขู่นะไม่ต้องขู่หรอกถึงแม้ว่าข้าจะตายอ่ะเองก็ไม่รอดนะถึงแม้ว่าข้าจะโดนน็อกเองก็ไม่รอดคือกันนะ พี่จะโดนน็อกหรือ <laughs> เห็นแม่สบายใจลูกก็สบายใจค่ะ ก็คิดว่าเขาจะมาทำอะไรที่ไหนได้เขาจะมาแคปแม่ยานสวยนะทุกวันนี้แม่สวย ลูกก็สวยค่ะลูกก็สวยแม่ก็สวยเขาก็เลยเข้าไปแคปอ่ะไม่อ่ะเขาไม่แคปอีกเขาจะแคปอีกคนอ่ะเขาไม่แคปเธอเขาไม่แคปเธอเขาจะแคปอีกคนอ่ะ ไม่กล้าพูดชื่ออ่ะใช่ไหมพี่นีออนใช่ไหมพี่วันใหม่เห็นไหมพี่ยาเส้นเห็นไหมแม่ยานบอกแคปเลยค่ะเชิญแคปเลยค่ะเชิญแคปเลยไม่อ่ะเขาจะแคปอีกคนอ่ะเขาจะแคปอีกคน <laughs> เฮ้ยเขินเขินไม่กล้าพูดชื่อ <laughs> ใช่ไหมพี่ยาเส้นพี่บีพี่เห็นไหมเห็นเหมือนน้องไหมแม่ยานบอกแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะแคปเลยเชิญเชิญเชิญแคปเลยไม่อ่ะจะแคปอีกคนอ่ะจะแคปอีกคนฉันเขินฉันจะแคปอีกคน <laughs> ข่อยขอโทษด้วยข่อยขำคือขำไม่หยุดเลยจนถึงขั้นแบบว่าแม่ยานลงไลฟ์แล้วก็เลย <laughs> ขึ้นไลฟ์อ่ะ แทนที่แบบลูกก็ห่วงแม่นะลูกก็ห่วงแม่แบบเจือเข้ามาในช่องนะแกที่ไหนได้เห็นแล้วเสือฟันผุ <laughs> ไม่น่ากลัวหรอกแม่ <laughs> ป้านายยานมีบริการเยอะ <laughs> ขอโทษนะถ้าจะทำให้แบบว่าไปทำร้ายจิตใจก็นะขอโทษขอโทษแต่ว่าก็ ยินดีอะไรก็มาบ้านแม่เราเนาะเราก็ไปเล่นด้วยปกติก็ไปเล่นประจำปกติก็ไปเล่นบ้านแม่ประจำนั่นแหละจะไปตีลังกาจะไปเล่นตรงนั้นประจำนั่นแหละไปส่งอีโมจิไปกดหัวเราะไปอะไรไปบ้านแม่ไปประจำนะ แต่ว่าไม่ค่อยว่างไง2-3 วันมาเนี้ย <laughs> หลวงพี่ <laughs> หลวงพี่เคยเขินสาวไหมหลวงพี่เคยเขินไหมแบบตัวเองเขาจะแคปตัวเองอ่ะเขาไม่แคปแม่เขาแคปตัวเองอ่ะแบบเด็ก16 17เขาเขินอะไรแบบเนี้ยนะแบบ จะแคปตัวเองจะแคปอ่ะมารอนานแล้วนะมารอ2 วันแล้วจะแคปจะแคป <laughs> ลืมอายุ ลืมเอาอายุมาด้วยอ่ะไม่เขาไม่แคปเธอยานเขาไม่แคปเธอเขาจะแคปคนนั้นเขาจะแคปคนนั้น <laughs> เขินนะเอ็นดูนะน่ารักน่ารักลืมเอาอายุมาด้วยเลย ใครเห็นด้วยใครเห็นด้วย ใครรู้สึกแบบนั้นบ้างไหมเขารู้สึกว่าแบบแบบลืมเอาอายุมาแบบเขินนะเขินนะก็จะแคปคนนั้นจะแคปคนนั้นมารอหลายวันแล้วจะแคปคนนี้จะแคปคนนี้ <laughs> เอ็นดูเอ็นดูในความจอบนะจอบมา2 วันแล้วจอบมา3 วันแล้ว น่าเห็นใจ <laughs> น่ารักตะมุตะมินะลุงนะ แล้ว วันนี้นะเห็นแต่ผู้ชายวิ่งวุ่นเลย3-4 วันมานี้มีแต่ผู้ชายวิ่งวุ่นนะเขาทำอะไรกันนะผู้ชายอ่ะผู้ชายเขาทำอะไรกันก็วิ่งใหญ่เลยปกป้องน้องหน่อยนะพี่พิมพ์สวัสดีค่ะทำไมผู้ชายเขาวิ่งขนาดนั้นฮะเพลงสุรพลเราเกิดแต่โตไม่ทัน พี่ประสิทธิ์มัวแต่เกี่ยวข้าวนาปังขอให้หมานๆค่ะขอให้เฮงๆนะคะประการสวัสดีค่ะนะวันนี้ไปดูช่องแม่ยานก็วิ่งวุ่นถ้าใครประกาศนะคะถ้าใครเห็นพี่ยูโดประกาศให้บอกให้น้องรู้ตัวด้วยนะคะมีอะไรจะถามนะ อูเขาไปแข่งกีฬาพี่คณิตมาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะต้องการยอดไลค์ยอดวิวเป็นเงินเป็นทองมากเลยสารภาพโดยตรงเลยเห็นผู้ชายหลายๆคนเขาโกรธอะไรกันนักหนาพี่โบราณสวัสดีค่ะเขาเป็นโกแก่เนาะโกแก่ นั่นแหละอยากถามพี่ยูโดมากเลยว่าที่พิมพ์ว่ายังใช้ไวอาก้าอยู่ไหมอ่ะอยากรู้ว่าไวอาก้าเป็นปืนยี่ห้อไหนเป็นปืนรุ่นไหนไม่สาเกิดไม่ทันไม่รู้ <laughs> อยากถามพี่ยูโดมากเลยพี่นัทสวัสดีค่ะพี่พัชยาสวัสดีค่ะเห็นพี่ยูโดพิมพ์ในช่องแม่ยานว่ายังใช้ไวอาก้าอยู่ไหมแม่สาก็เลยอยากถามว่ามันเป็นปืนแบบไหน <laughs> คือคนแก่ก็ต้องมีใช่ไหมคะฮะถ้าพี่ยูโดมาช่วยถามให้หน่อยนะพี่ยูโดพิมพ์ในช่องแม่ยานอ่ะแม่สาก็อยากรู้ว่าปืนมันเป็นปืนแบบไหนทำไมคนแก่ก็ต้องใช้ <laughs> พี่สุพจน์สวัสดีค่ะพี่หนูริมสวัสดีค่ะ <laughs> เห็นในช่องแม่ยานอ่ะพี่นวพันธ์สวัสดีค่ะ อันนี้จบไปหนึ่งอัน ฮะโดนไปเที่ยวชโย <laughs> พี่โมโน <laughs> ไปเจอในช่องแม่ยานเห็นพี่เขาพิมพ์ก็เลยสงสัยว่าจะรอให้พี่เขามาแล้วจะถามเองแต่ว่ารอไม่ไหวแล้วพี่เขาอาจจะไปติดธุระที่ไหนอยู่นะ พี่แตงสวัสดีค่ะแล้วก็ไปเห็นผู้ชายนะผู้ชายตัวเล็กผู้ชายตัวอ้วนอ้วนป้อมเตี้ยตัวอ้วนใหญ่ตัวป้อมเตี้ยนะแล้วก็มีพี่ๆของเราอีกด้วยนะผู้ชายก็เป็นอะไรกันทุกวันนี้นะ วุ่นวายกันจังเลยแต่ก็โอเคนะสำหรับผู้ชมอย่างเรานะเราก็ชอบนะใช่ไหมคะใครชอบบ้างกดอีโมจิหัวใจสีแดงให้หน่อยค่ะใครชอบช่วงนี้บ้างนะ ใครชอบบ้างใครถูกใจช่วง 4-5 วันนี้บ้างนะกดอีโมจิหัวใจให้หน่อยค่ะรู้สึกว่ามันวุ่นวายแบบยินดีมากเลยน่ายินดีมากมันเป็นความวุ่นวายที่น่ายินดีจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นบ้านนู้นที่อาจจะเดือดร้อนเพราะว่าสวนนะ อะไรนะป่าอะไรก็ไม่รู้นะตอนที่แม่สาโดนนะแม่สาก็แบบได้แต่ยิ้มอะนะยิ้มนะมีประกาศแบบเอ้ยทำไมต้องรุมกูด้วยวะอะไรแบบนี้นะทำไมต้องถามว่าทำไมล่ะคะทำอะไรไว้ก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจใช่ไหมล่ะไม่ต้องถามใครหรอกว่าทำไมต้องรุมกูด้วยแทนที่จะไปด่าอีคนนั้นแทนที่จะไปด่าอีคนนี้นะเนี่ยกูเป็นคนช่วยอย่างนั้นอย่างนี้นะทำไมมึงไม่ด่ามันนู่นอีนู่นอีนู่นน่ะไม่ต้องถามหรอกค่ะกรรมใดใครก่อรู้อยู่แก่ใจรู้อยู่แก่ใจรู้อยู่แก่ตัวนะคุณไม่ต้องถามหรอกทำไมถึงมีคำถามแบบนี้นั่นเหรอคะจะตอบให้นะเพราะคุณไม่รู้ตัวในสิ่งที่ตัวเองทำว่ามันผิดค่ะคุณไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดมันไม่ถูกต้องทำไมคนอื่นเขาถึงออกมาด่าคุณน่ะหรอทำไมคนอื่นเขาถึงมายำคุณมารุมคุณน่ะหรอคะเพราะว่าพี่บอกแล้วน้อง สิ่งที่น้องทำมันไม่ถูกต้องนะเตือนแล้วเตือนอีกว่าสิ่งที่เธอทำมันไม่ถูกต้องค่ะแล้วเห็นไหมเมื่อก่อนนะตีผู้หญิงคนเดียวนี่ทั้งตีทั้งสับทั้งโขกทั้งสับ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 อยู่ได้ทั้งวันทุกวันตีผู้หญิงสองคนไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวนะน้องเนี่ยสับอยู่ได้นะสับผู้หญิงสองคนนะ โขกอยู่นั่นสับอยู่นั่นแต่พอไปสับคนอื่นเป็นไงคะพอไปเฉาะคนอื่นพอไปแตะคนอื่นเป็นไงคะทำไมต้องออกมาถามด้วยล่ะว่าทำไมพวกมึงรุมกูจังทำไมพวกมึงต้องมาทำร้ายกูจังทำไมต้องมาด่ากูจังไม่ต้องสงสัยเลยเพราะตัวคุณเองล้วนๆค่ะเพราะตัวเธอเองล้วนๆนะ ทำผู้หญิงเป็นไงคะทำผู้หญิงเขาสู้ไม่ไหวเขาสู้ไม่ได้ ใช่ไหมพอไปทำผู้ชายบ้างเป็นไงคะพอไปแตะผู้ชายบ้างเป็นไงคะไปแตะไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยก็ไม่ยอมไปแตะไอ้อ้วนไอ้อ้วนก็ไม่ยอมนะพอไปแตะนักกฎหมายเขาก็ไม่ยอม พอไปแตะยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งเขาก็ไม่ยอม เห็นไหมว่าพวกเขาไม่ยอมนะ เธอตีได้แต่ผู้หญิง แล้วเธอไม่ต้องมาถามเลยว่าทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องมาด่าฉันทำไมต้องไปรุมด่าฉันทั้งที่ฉันทำความดีเปล่าเลยเธอไม่ทำความดีหรอก คนที่เขามองออกคนที่เขาดูออกอะนะไอ้กระดาษที่เธอแบบรู้สึกว่ามันมีค่ามากนะไอ้รูปภาพที่เธอรู้สึกว่ามันมีค่ามากๆมันมีค่ามากๆจริง ๆ แล้วคนที่เขาดูออก เขารู้ว่ามันไม่ได้มีค่าอะไรเลย นะ คนที่เขาดูออกคนที่เขารู้ คนที่เขาขึ้นโรงขึ้นศาลเขารู้ว่าไอ้กระดาษนั่นไอ้รูปนั่นมันไม่ได้มีค่าอะไรเลยค่ะ นะแม้แต่ตัวแจ๊เองแจ๊ก็รู้ว่าหัวเราะ นะ มันไม่ได้มีราคาที่จะมาทำให้ใครเป็นอะไรได้เพิ่มขึ้นมาเลย ของมีค่าของเธอ เธออาจจะวิ่งได้แชมป์นะ เธออาจจะเป็นนักกีฬาที่ได้แชมป์ที่ได้ถ้วยเลิศหรูนะ อันนี้อาจจะเป็นถ้วยชนะเลิศของเธอที่เธอได้มาด้วยความดีความงามความอะไรของเธอที่แบบเธอชนะคนจำนวนมากที่เธอได้นี้มาเธอรู้สึกว่านี่คือยอดที่สุดแล้วนะ อันนี้คือแบบสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเธอแล้ว แต่ เธอเอาไปให้คนอื่นนะมันไม่ได้มีค่าสำหรับคนอื่นนะ มันไม่ได้มีราคาสำหรับคนอื่นนะ มันมีค่าสำหรับเธอคนเดียว ถ้วยรางวัลมันมีค่าสำหรับเธอคนเดียวกราบนมัสการค่ะหลวงพี่นาทีพงศ์ มีค่าสำหรับเธอคนเดียว มันมีราคาสำหรับเธอคนเดียว แต่มันไม่ได้มีราคาสำหรับคนอื่น ถ้วยรางวัลมันเป็นความภูมิใจของเธอคนเดียวค่ะ แต่เธอเอาไปให้คนอื่นมันก็จะไม่มีค่าแล้วนะ นี่ก็เหมือนกัน สิ่งที่เธอคิดว่ามันมีค่ากับเธอมากๆอ่ะ พอเอาไปให้คนอื่น เขาไม่ได้รู้ค่าของมัน ไม่ได้มีความภูมิใจกับสิ่งนั้นเหมือนที่เธอมีอ่ะนะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ นะ เห็นไหม ว่า สิ่งที่เธอทำอยู่อ่ะ มันมีดีค่ะ อาจจะมีอะไรหยอกๆฮะไอ้เคทำคลิปแล้วทำทำไมอ่ะพี่โมโน ไอ้เคทำคลิปอะไรคะ จะจีบแม่สาหรือเปล่าไม่ได้นะ พี่ประยาวสวัสดีค่ะอยากบั้งไฟขึ้นพี่ตอง อยากให้บั้งไฟขึ้นเหรอ ตอนนี้ตากมือบ่ทันได้แหงแม่มือบ่แหงพี่สุนิยาสวัสดีค่ะพี่พัชรดาสวัสดีค่ะพี่ไอกับแอมสวัสดีค่ะ พี่โมโนไอ้เคมันทำคลิปอะไร พี่สุดารัตน์สวัสดีค่ะวันนี้แม่น้องสวยขอบคุณค่ะจริงๆแล้วก็สวยทุกวันนั่นแหละนะก็ไม่อยากขัดใจ FC หรอกสวยก็ว่าสวย <laughs> พี่นวลแม่พึ่งสวัสดีค่ะ ใช่ไหมเออก็รู้ว่า FC รักค่ะ ไม่อยากขัดใจสวยก็สวยนะพี่ปิยนิดาสวัสดีค่ะ ยอมรับไปก็จบ เดี๋ยวรอพี่โมโนพิมพ์มาก่อนทำคลิปอะไรล่ะเนี่ย กางเกงเจ้าคืออะไรนะคือสวยเนาะงอนงอนพี่ PVS งอนเพชรหยังน้องทักพี่แล้วนะพี่สุนันทาสวัสดีค่ะแจกกางเกงไปวันนี้8ตัวนะแต่ว่ายังเหลืออยู่อีก57รางวัลนะคะจากอีก57รางวัลจากพี่แนน37แล้วก็ จาก เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะไม่ใช่นะ อันนี้จดวันไหนนะ วันหลังมาหรอ